กูจะอัดคลิป เงียบ
น้อง
เงียบปากกูจะอัดคลิปหมอยิบไม่เงียบๆดิโอเคครับก็ วันนี้เราก็จะมาเป็นปีศาจกันนะผู้ชมนะวันนี้เราก็จะมาเป็นปีศาจ
Okay.
จะมึงคิดดิมึงคิดจริงๆเหรอว่าเราจะได้โหมดปีศาจ
ไม่รู้ถ้าถ้าดวงร้ายก็จะได้เป็นมนุษย์
เออมันเป็นปีศาจหรือมนุษย์ก็ช่างเถอะยังไงเราก็เหี้ยเหมือนกัน <laughs> เหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> โอเคช่างไปเถอะวันนี้ก็อยู่ในเกม Rov แล้ววันนี้แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นโหมดใหม่อย่างอะไรวะมันมนุษย์ปะทะเอ่อพวกปีศาจพลังมนุษย์แต่อยู่ในช่วงนะอืม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแคสเกม Rov ที่ไม่ได้แคสมันนานมากเลยนะกับไอหลิวกับไอหลิวที่มีชื่อว่าไอละวีวองผู้ชมนะเออ
Okay.
เออผู้ชมคิดถึงไอพระเจ้าไหมไอชื่อว่าลิมอะ ฮะ พูดเลยนะ
กำลังติดตั้ง
ติดตังเลยนะ
กำลังติดตั้ง rov
ไอ้เหี้ยกำลังติดตั้ง rov บ้าเว้ยไอ้เหี้ยนี่ เดี๋ยวกูเปิดคลิปละ
อ้าวมึงเห็นโปรไฟล์สุด สุดอ่าคนพิการนี่แล้วมึงคิดว่ากูจะพิการเหรอ
ขนาดโปรไฟล์มึงไม่มีเลยเหี้ยมึงจะมาอวดโปรไฟล์หาเบ้ว่ะเฮ้ยเงียบๆกูจะไปกูจะเปิดคลิปโอเคนะโอเคนะตอนตอนนี้เราตอนนี้ไอ้ระวีวองก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วก็มีคนหนึ่งจะมาเล่นด้วยก็คืออมองกูนะชมนะแต่ว่าไม่เราไม่น่าจะได้ได้ยินเสียงเขาเพราะ
ตัว
กูกูกับพวกกูกับไอ้ระวีวองมึงกบเสียงกันหมดเลยแล้วมึงจะออกหามี่มึงอ่ะ
หายตัว
หายตัวงั้นมึงไม่ต้องเล่นไรอ่ะกูกูเล่นกับไอ้อมองกูนี่แหละ
เออ
<laughs> เดี๋ยวมาไอ้สัตว์
ไปไปไปรีบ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 ก่อน
เออไปไปไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ระวีวองมึงร้องไห้งองแงออกไปอีกไอ้สัตว์โอ้ยเป็นปวดหัวก็มึงจริงๆไอ้สัตว์
หายตัว
ฮัดู ปวด
เอ้ยกูเจอคนก๊อปโปรไฟล์กูด้วย
ฮะมึงโปรอันนี้อันนี้มึงเนี่ยไปก็โปรไฟล์ rov เขาไอ้ยันโง่ เอ้ยกูกูเล่นอะไรดีวะเล่นกูพวกเราจะอยู่เผ่าปีศาจใช่ไหมมึงเลือกเผ่าปีศาจมาดิพวกมึงอะ อะไรอะไรก็ได้ที่อยู่เผ่าปีศาจจะเป็นมนุษย์หรือเป็นเชี่ยอะไรก็เลือกไปเลย มีมีอะไรนอกจากแก๊สที่เป็นเผ่าปีศาจบ้างวะดูก่อนที่เป็นโลมนะ
ก็ได้วะ
เออดูก่อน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 เคเคนี่อยู่เผ่าปีศาจป่าวะ ใช่ป่าวะ
อืม ถ้ามึง สุ่มได้เผ่ามนุษย์อ่ะแล้วมึงจะท
ฮะไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะก็ก็เป็นมนุษย์หนึ่งวันอ่ะ <laughs> ก็เป็นมนุษย์หนึ่งวันอ่ะ ก็เป็นมนุษย์หนึ่งวันเอ้ยยายเคเฮ้ยกูบอกกูบอกเลือกกูบอกเลือกเผ่าปีศาจขวายมึงจะเลือกเผ่ามนุษย์หามี่มึงอ่ะ ทาทาจิโร่ทาจิโร่นี่เขา
ำเนี่ยไม่ใช่มนุษย์
ฮะ
มึงคิดไงเป็นมนุษย์
อะไรนะกูกูบอกกูบอกกูบอกไอ้มังอ้วนไอ้สัตว์นรกชาติหมา
เออไปหมดเลยนะเออ นี่กูเล่นสับปะเหร่อแล้วกัน
มึงจะเลือกป่าสองตัวหามี่มึงอ่ะ มึงจะเลือกป่าสองตัวหามี่มึงอ่ะ โอ้
ไอตัวนี้กูยังเล่นไม่เป็นเลยดิ
โอ้ยเหี้ยทีมกูไม่โคตรปัญญาอ่อน
โอ้ทีมเขาโหด
จะเลือกมาหามีดดูโลนี่คุณผู้ชม ไอ้เหี้ยชิม
รู้จักเปล่า
โอ้ยชิมโอเค
มึงรู้จักเปล่า
รู้จักอะไร
ไอ้ยบอยบอยบอยมึงรู้จักเปล่าทีมพิการทางสมองอ่ะ
เออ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 เราเราทีพิการทางสมองเราพิการทางทางสมองยกยกเว้นไอ้หลิวไอ้หลิวแม่งโคตรพิการทางสมองพิการพิการทางสมองไม่พอรู้ไหมผู้ชมนะพิการทุกสามสองเลยผู้ชมนะไอ้เหี้ย มึงเรียกมาหาแม่
โอ้โห
มึงเรียกมาหาแร่แม่ขี้ล่าเนี่ยไอ้เหี้ยนี่
มึงก็เรียนดีเนาะ ดูดิทีมของเรานักกล้ามหนัก
เออเออทีม
ฟังมันนี่โอ้โหไอ้เหี้ย
เอ้ยฝั่งฝั่งเราทีมปีเออไม่มีทีมแม่งกูบอกให้เลือกทีมปีศาจมึงเอายานมาหามึงอีเมืองทาจิโร่เนี่ยเขาเข้าไปเสาหลักแล้วเหรอ
เออ เฮ้ย ได้ปีศาจจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ยได้ปีศาจเหรอไอ้เหี้ยกูกลายเป็นปีศาจเหรอโอ้มาแล้วโอ้เก่งแค่ไหนเชียววะเดี๋ยวกูดึงเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดึงโชว์โง่ให้กูเห็นเลย
แต่ว่าตัวนี้มันเล่นไงกูไม่รู้
ฮะ พี่พูดเลยนะ
อ๋อกูไม่มี กูไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไรโอเคไม่มีอะไรเนาะ เอ๊ะทำไมแล้วทำไมโทรศัพท์กูแหลกจังวะไม่ได้เล่น rov โทรศัพท์ไม่ไม่ชินเหรอวะ ไอ้เหี้ยแม่งโอ้ยเป็นอสูรเป็นอสูรแม่งแดดประเทศไทยโคตรร้อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งแหลกจังวะ ท่านผู้ชมดูในมุมมองผมมันจะโคตรแหลกเลยท่านผู้ชมนะ
โอ้นี่ไงกูได้คำพูพื้นฐานละ
คอมคอมโบพื้นฐานไอ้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 หลิวเป็นตะหลิว ไอ้เหี้ยแม่ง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 กด skill ก่อนไม่กด skill ทางนี้อ่ะ
แม่กาลีเข้าปากกล้วยไป
มึงจะเข้าไปหาแม่คนเดียวไอ้เหี้ยเออเออดีแล้วที่มึงรอดเดี๋ยวมาไอ้สัส มึงนี่มันโง่จริงไอ้ลิมไอ้ไอ้หลิวนี่มันโคตรโง่เลยครับไอ้เหี้ยแล้วกูก็โง่ไอ้สัสเอ้ย
ทำไม ทำไมมึงทำไมมึงทำไมกู
เออเออ carry ครับ carry ครับ carry ครับอย่าอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับไอ้เหี้ย
อย่ากูทำอะไรกูก็นึกว่าคลิปถือดาบไอ้เหี้ย เว้ย
แล้วแล้วแค่แล้วคีล่าทำอะไรกูนึกว่าคีปเดินไปเดินมา
ใช่กูเป็น เดี๋ยวกูไปดันป้อมแป๊บนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูเดินเล่นหามีมึงอ่ะ
มึงก็ได้แค่ นักวาดรูป
เอ้ยกูดึงกูดึงมาหลอดได้กูดึงมาหลอดได้มาหลอดตายหนึ่งแสนสวยไปสวย มึงนี่มันกระจอกจริงๆไอ้หลิว กู
อย่างกับมึงเก่งคนเดียวอ่ะ
ฮะ ฮะ
แม่
กูกูไม่ได้เก่งคนเดียวครับไอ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 มงคลก็เก่งด้วยครับทีมกูก็เก่งด้วยครับ พูดถึงแม้พวกเราจะสมองเออปัญญาควาย เหมือนเหมือนกูด่าตัวเองไงอ่ะ
จริง
เหมือนถึงแม้ว่าเราจะสมองเออปัญญาควายแต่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 สุดท้ายกูก็เก่งกว่ามึงอยู่ดีอ่ะ
อืมอืม
ไอ้เย้ยบัตเตอร์ไฟรอดไปนะไอ้สัตว์นรกชาติหมา
ไปเถอะ
อ้าวไอ้ไอ้เก่งอะเก่งคิดว่าเก่งแค่ไหนเชียววะฮะ
มา อ่านเจยุยมา
เอ อ
เจยุยกูมา
แล้วแล้วมึงแล้วมึงเป็นหนึ่งหนึ่งกับโอ้ย
ใช่กูจะไป
เออน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวดึงพระนครแต่เป็นได้แค่พี่น้องก็เป็นไอ้หลิวเท่านั้นแหละผู้ชมนะ
Here's some information that might help.
ใช่น่ะ ต้าแมนซิลี่
ชื่ออะไรมึงอ่ะ
เก่งมากเลยไอ้เชี่ยนี่ไอ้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 มวยไอ้มวยไอ้มวยไอ้มวยสัตว์นรกชาติหมาเฮ้ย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 ไอ้ไอ้หลิวกูโชว์ตึงว่ะผู้ชมไอ้หลิวกูโชว์ตึงว่ะไอ้หลิวกูโชว์ตึงว่ะเออเออเฮียโดนล้างไปสัตว์
อะไร เล่าเหรอ งั้นกูก็ตายแบบ easy
เอ้ยดึงได้ดึงได้ตัวตึงพระนครครับตัวตึงพระนครชิบหายแล้วกูเป็นได้แค่พี่น้องแล้ว แครี่ตัวใครตัวมาในศาสตร์นรก เออเฮ้ยเฮ้ยทันทันจิโร่ทันจิโร่ทันจิโร่ ทันจิโร่ช่วยหน่อยครับทันจิโร่ช่วยปราบกาลีหน่อยครับกาลีกาลีกระเปื้อมันห้าวมากเลยครับมันห้าวมากเลยครับผมผมดึงกาลีแล้วครับฆ่านาตยาเลยครับมันเก่งครับมัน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 บอกมันบอกดาบมันมันบอกดาบพี่เป็นดาบดาบเลเซอร์ครับ เด็ก
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมไม่เป็นการล่างวะขี่การเคแค่ขี่ล่างมันไม่เป็นการล่างวะมึงไม่ควรมาเข้าแข่งนะไอ้เชี่ย มึงมันกระจอกเกินไปไม่ต้องมาเข้าแก๊งเราไป
อยากดู หาได้
แล้วกูเดินมาตรงนี้หามี่มึงไงไอ้สัส
สวัสดีครับบัตเตอร์ไฟ โอ้
หนึ่งหนึ่งได้นะ
น่ะหยานทำอะไรอ่ะหยานไปกองพื้นละ
เออเออเอออย่าอย่าเขาเรียกว่าภารกิจอันทรงเกียรติไม่รู้เหรอ ไอ้เชี่ยโง่กู
เออกูรู้กูรู้
เออกู
ภารกิจอันทรงเกียรติ
ภารกิจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายสัตว์ เกือบตายลืมลืมไปไม่งไม่ถูกเผาไอ้สัตว์
สวัสดีครับ
โอ้ยเฮียเอ้ย
สวัสดีครับน้อง
ฝันดีครับน้อง
โอ้เชื่อ
ฝันดี ไอ้เหลียวไอ้เหลียวกูมีเรื่องกูมีสิ่งที่อยากจะบอกมึง
เรียกชื่อกูผิดนี่ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้ยันนี่กูกูดึงมั่วอีกละ เอ้ยเข้าได้นะเข้าได้นะเข้าได้นะเดี๋ยวกูดูสวนเดี๋ยวกูดูสวนมึงเก่งกันมากเลยวะมึงเก่งกันมากเลยวะเออมึงเก่งกันมากเลยวะสัตว์นรกชาติหมา เก่งเหรอดึงกาลีกาลีกระปื้อได้หนึ่งตัวไอ้สัตว์นรกชาติหมาเอาไอ้เชี่ยโอ้ทันจิโร่กูตายโอ้สุดยอดเลยเออกูกูกูยอมกูยอมให้ไอ้ลิมเก่งกว่าทันจิโร่ก็ได้วะไอ้ลิม
ให้มึงรถ ช่วยตาย
เอ้ยไอ้ริวไอ้ว่ะไอ้ริวแม่งแม่งพวกชื่อพวกมึงไม่คล้ายกันชิบหาย
เอ้ย สงสารพระเจ้า
เย้เค แม่งแม่งมวยแม่งมวยแม่งเอาจัดชุกเก่งแค่ไหนวะวะมาหลอดมึงเก่งขนาดนั้นเหรอ
มวยมึงก็เป็นได้แค่นัก มึงก็เป็นได้แค่บัวขาวในสนามแล้ววะ
เออมึงมึงรู้ไหมบัวบัวขาวเขาไปตบพระเจ้านะมึงไม่รู้เหรอ
เออ
อะไรครับนี่โหมดกลางคืนครับฆ่าผมไม่ได้ครับนี่โหมดกลางคืนครับคิดอะไรอยู่ครับพวกคุณ
อย่างนี้ทำไมครับ เก่งอ่ะ
มึงเข้าไปเลยมึงเข้าไปเลยมึงเข้าไปล้วงนาตยาโชว์กูดิกูกูจะได้นับถือมึงสักที เข้าไปล้วงนาตยาเออเออเข้าไปล้วงนาตยาเหี้ย เข้าไปล้วงนาตยา
อย่างไรก็ทำ damage ได้มากกว่าหยานแล้วกันวะ
อะ มันดูได้ดอใครทำ damage ได้มากกว่า มันยังดูไม่ได้ควายมึงเนี่ยมันโง่จริง ไอ้ริวนี่มันโง่จริงตอนนี้มันยังดูหรือมันดู damage ได้เลยวะเอ้ยยังไม่ยังไม่ได้เหี้ย
ทางมุ้งยากันยุง
ยากันยุงก็ไม่ต้องเอาเชี่ยกูกูดึงมาหลอดมาฆ่าตัวเองใช่ป่ะแล้วเอาไอ้เหี้ยตายทั้งแก๊งเลยไหมนั่นอ่ะ
บ๊ายบาย
เอ้ยยายเคไอ้หลิวไม่ตายว่ะไอ้หลิวไอ้หลิวไอ้หลิวโชว์ตึงไอ้หลิวโชว์ตึงไอ้หลิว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 โชว์ตึงโง่ชิบหายไอ้หลิว โง่ชิบหาย โง่ชิบหายมึงเนี่ยมันโง่จริงไอ้หลิวนี่มันโคตรโง่เลยครับพี่มาลี
หน่อย ตายเออรอด
กาลีกาลีกระปื้อ
เดี๋ยวนะ หยานกูไปทำอะไรที่ป่ากล้วยวะน่ะ
ฮะตามตามหาหลิวไง
อย่างนั้นก็ไม่ใช่ชื่อกู
เอ้ยชื่อมึงไม่จ่ายชื่อใน Discord มึงเนี่ยไอ้สัส
อ่ะมึงอ่านชื่อกูผิดเปล่า
ฮะมึงอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไรไอไอตาหลิวเปล่า
อยากโดนตบ โอ้ย
เฮ้ยมันตีไอไอบัตเตอร์ไฟมันตี Dark Slayer เฮ้ยเฮ้ยแม่งเอาไม่อยู่เลยเก่งเหรอเออเอาเร็วเลยล้วงล้วงไปเลยล้วงไปเลยล้วงไปเลยเออไอเชี่ยทันจิโร่สันนรกชาติหมา
ทันจิโร่กูทำอะไรวะ
อ่ะเออสวยสวยสวยกูแทงให้แล้วกูแทงให้แล้วตอนนี้โอกาสมึงเอาไหนโอกาสมึงเออสวยฆ่าที่ตัวฆ่ามันหลดได้เอาเลยเอาเลย เอาเลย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 ไอ้เหี้ยมันหนีไปได้โอ้
ไม่ นี่ไงภารกิจอันทรงเกียรติบัวขาวกูทำอะไรวะน่ะ
ฮะทำได้มากกว่ามึงเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย บัวขาวโดนยุยตายเหี้ย
เออเอ้ยมารวมก่อนมารวมก่อนอย่าต่อยตอนตอนนี้อย่าเพิ่งตายนะตอนนี้อย่าเพิ่งตายเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเอา Dark Slayer แล้วเราแพ้เลย
ไม่ทันละ
เฮ้ยจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยแหละเราหมดก็คือแล้วหมดก็คือเราซ่าไอ้เหี้ยเก่งแค่ไหนเชียววะ มึงเก่งกันมากเลยวะ
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
พวกมึงเก่งกันมากเลยวะพวกมึงเก่งกันมากเลยวะพวกมึงเก่งกันมากเลยวะพวกมึงเก่งเหมือนกันมากไอ้เหี้ยกูดูอะไรด่ะ
ใช่พวกเพื่อนเก่งกันมากเลยเหี้ยกูโดนสตันรัว
ไปแล้วเจ้า เฮ้ย
ๆแจ๊กแจ๊กแจ๊กหายตัวดิหายตัว
หายตัวกูหายตัวไปแล้วหายตัวไปแล้ว
หายตัว
หายตัวไปแล้วรอตี Dark เลยไหมหรือหรือ Dark มันจะเกิดตอนเท่าไหร่วะ เอ้ยเอาเอาเอา Dark Slayer เลยไหมเอา
มันต้องไปช่วย
Dark Slayer เลยไหม
เอ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยบัวขาวแบบ
เอา Dark Slayer แล้ว
กูว่า
Dark Slayer เลยเอา Dark Slayer เลยเออเฮ้ย Butterfly Butterfly มันห้าว Butterfly มันห้าว Butterfly มันห้าว
บัส
อ่าครับครับ
เออแม่งเอาบัวขาวกู
ครับ
รอดมารอด
ครับ
มารอด
เก่งเหรอ เอ้ยเอาให้ได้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 
วิ
ไอชิบหายละ
ตีมันรอดแล้วเมื่อกี้
ชิบหายละเฮ้ยชิบหายละชิบหายละชิบหายละหนทางการชนะอย่างเดียวของเรา ชิบหายละเทลไปแล้วเทลบริเกียรติสเกียรติเทล
ความหวัง
จะไว้บริเกียรติสเกียรติ กับวันกระมาถึง
ความหวังอยู่
ชิบหายดิ
ความหวังอยู่ที่มวยความหวังอยู่ที่มวย
เออความหวังอยู่ที่นักมวยและคีล่าความหวังอยู่ที่คีล่าไหม ความหวังอยู่ที่คีล่าไหม
โอ้โหเฮียนี่ฝากความหวังกับกู
เอ้ยเอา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 บัตเตอร์ไฟดิเอาบัตเตอร์ไฟดิมันจะมันจะเอา
หลานก็ได้นะ
Dark สีอะไรเอาเอาบัตเตอร์ไฟ
ไม่เอา dark เหรอไม่เอา dark เหรอ
เออมันเอา Dark เนี่ยมันมัน อย่าให้มันเอา Dark อย่าให้มันเอา Dark อย่าให้มันเอา Dark อย่าให้มัน Dark
แกมันได้ dark
ไอ้เหี้ยแม่งกูแหลกจังวะ
ตาย
ไอ้สัตว์มันเด็ดแดงเอา
อุ้ย เชี่ยบัตรไฟไม่งอันติ แบบอันติทีเดียวกูหายเลย เออโคตรแรงอ่ะอันติทีเดียวกูหายเลย
เอ้ยเทียวเทียวเทียวดูเทียวดูเทียวมันเกี่ยวสเกี่ยวเทียวมันเกี่ยวสเกี่ยวเทียวเอ้ยเอ้ยเอ้ยบัตเตอร์ไฟ
คนทรงเกียรติ
เออได้ป้อมหนึ่งได้ป้อมหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้โคตรแหลกอ่ะถ้ามึงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูให้รอเดี๋ยวมึงรอดูคลิปกูไม่โคตรแหลกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มวยไถกูรอดได้ไงวะเนี่ยเฮียเมื่อกี้ฉันไฟอย่างบูแม่งหนีมาได้ไงวะ
ฮะ เฮียมึงหนี
ยังไม่ทันสัก
มึงหนีได้เหรอมึงหนีได้เหรอเมื่อกี้มึงตายไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้มันเกือบตายแล้วนะเลือดหรือไม่กี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดู Dark ให้ว่ามันมันว่ามีใครตีเปล่า แม่งจะล่อเอา Dark กันอย่างเดียวเลยพวกนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเอามันเอา
เอ๊ะมัน
Dark มันเอา Dark มันมันตีดิมันตีดิมันเอามันจะเอา Dark มันจะเอา Dark มันจะเอา Dark
มันจะเอาได้เหรอ
เออมันจะเอา Dark เนี่ยมันจะเอา Dark เนี่ยเออเอากลับคืนมาพอดีเฮ้ยเฮ้ยได้
เอาได้เอาได้
ได้ ได้ มึงตายอีอ่ะตายเก่งเหรอ
เดี๋ยวกูนะ
เก่งเหรอมึงตายแล้ว
กูนะ กูนะกูครับ
มึงตายแล้วเฮ้ย บอกเลยว่าถ้าถ้าใครได้ Dark ในโหมดนี้มีสิทธิ์ชั้นที่จะชนะสูงมากคุณผู้ชมนะเพราะจะกลางคืนตลอดกาลคุณผู้ชมนะจะกลางคืนตลอดกาลถ้ากลางคืนตลอดกาลแปลว่าเผ่าปีศาจจะได้เปรียบเป็นอย่างมากคุณผู้ชมนะเออถ้าเขาจะหาตี Dark ใหม่ก็อีกหลายนาทีอ่ะถ้าถ้าถึงถ้าถึงถ้าถึงตอนนั้นก็คงบ้านแตกไปแล้วเนาะพวกเรา
เรา เราโดนผู้ของ
เอาจริงนะตอนตอนนี้ตอนนี้เราไม่ต้องสนป้อมอะไรแล้วมันตีเราไม่เข้าอ่ะเนี่ยมันตีกูไม่เข้าเนี่ยมันตีกูไม่เข้าไอ้เหี้ย
กูเข้าไอ้เหี้ยมันตีกูเข้า
เอ้ยย่ามันจะไฟเขาโง่เก่งเหรอพวกมึงเก่งเหรอเก่งเหรอ เออไม่ต้องไม่ต้องสนไม่ต้องสนไม่ต้องสนอ้าวไอ้เหี้ยนี่ไม่ต้องสนกูกูสนกูสนดีกว่าเหี้ยกูสนดีกว่า เฮ้
อย่างน้อยมันก็ตีเราเข้าน่ะ
เอออย่างน้อยอย่างน้อยก็ตีเข้าอย่างนี้อย่างน้อยมันก็ตีเราเข้านิดหนึ่งนะผู้ชมนะเออแค่นิดเดียวเอง
แกที่กูเห็นนะมึงดึงคลิปมาทำไมล่ะ
ฮะ เงียบเงียบ เงียบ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 
โอเคโอเคเดี๋ยวกูจะพยายามเก็บเป็นความลับให้เว้ย
เออเก็บเป็นความลับนะเก็บความลับยิ้มหยับมึงอย่าพูดนะเดี๋ยวกูต่อยปากแตก
โอเคกูจะเก็บเป็นความลับเลยครับ
เฮ้ยจังหวะนี้ ดีอ่ะมันกัดซีซีนะไอ้เชี่ยนาตายามึงไม่ได้เก่งสตีนมาเลยอ่ะ
แทงไปแทงดิ
ก็แทงอยู่เนี่ยมึงมีที่กูทำอยู่กูหลบหลัง carry เหรอที่กูทำอยู่คือทำ damage ให้ให้ทีมเหรอกูถามหน่อยที่กูทำอยู่คือทำ damage เอาเชี่ยตายหมดเลยไม่นั่นน่ะเอาตายหมดสัตว์
ชิบหายละ
เฮ้ยมันมันมีสองชีวิตกูไปละยากกูไปละไปละไปบาย ไอ้ยาก น่าจะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมวยไทยกูกำลังเข้าเหรอ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้มันเข้าแล้วแต่มันเกิดใหม่แล้วมันถอยไง ไอ้ขี้ไอ้ขี้ดูมวยไทยดิดูมวยไทยมึงทำอะไรได้บ้างมึงทำมึงทำได้อย่างมวยไทยไหม
อ๋อ เดี๋ยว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  มวยไทยโคตรเวอร์อะ ภารกิจอันทรงเกียรติอ่า
เออตีป้อมเลยภารกิจอันโตเกียของเคียว
ชัดเลย
เฮ้ยเราว่าเออมันมีเกาะเกิดอ่ะบัตเตอร์ไฟอ่ะบัตเตอร์ไฟแม่งมีเกาะเกิดแม่งเล่นหมา
ไม่มีกบเกิดว่ะ
ไอ้ขี้แม่งแม่งโลกเยอะแม่งโลกหลบตึงๆไว้ยม เฮ้ยมันจะเล่นแบบกายหงิดอ่ะไอ้มาหลอดมันจะเล่นแบบกายหงิดออกดาบแดงออกดาบแดงสี่ชิ้นอ่ะ
ตัดเลือดมาหนึ่งแล้วก็ตายเกิดปะ
ฮะยังยังไม่ซื้อตายเกิดเอ้ยเออซื้อซื้อมันจะซื้อแน่นอนมันออกเกาะมาแล้วมันน่าจะซื้อตายเกิด
ซื้อมัน
คีล่ามึงทำอะไรคีล่า คีล่าแต่กลางคืนตลอดไปมึงมึงไม่ใช่จะซ่าอย่างเดียวนะไอ้เหี้ย มันก็ตีมึงเข้าอยู่นะ
กูไอ้เหี้ยแม่งตีกูเข้ากูก็ลืมไปอ่ะ
ไอ้เย้ย
นาตายา
เฮ้ยเอาเลยเลยกูดูดละกูดูดกูดูดกูดูดสวยกูดูดสวยเร็วๆกูดูดสวยกูดูดสวยเออสวยสวย เออสวยสวยสวยมวยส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 วยพี่สวย
ไอ้ไอ้ ไอ้เจยูนี่อย่างน้อยกูว่าอันนี้ได้วะอย่างน้อยกูว่า
ฮะ
เกือบได้
อ๋อคาคาอยู่ได้ใช่ไหมแล้วมึงทำอะไรเนี่ยถ่ายสิบ ถ่ายเยอะที่สุดดีอะไรอ่ะ มึงคิดว่ามึงเราดิคิดว่าใครเล่นโหดที่สุดในสามคนเนี้ยอืมคิดว่ากูหรืออมกอุดหรือว่าไอ้ริวคิดว่าใครโหดที่สุด ในในกลุ่มสามคนเนี้ย
ว่ามึงเลย โหดที่สุดแล้วอ่ะ
เออไม่ต้องชมครับ ไม่ต้องชมครับ แก๊กแก๊กแก๊กผมอะแก๊กตาเขครับแกงฉายาแก๊กตาเขไม่เคยไม่เคยดึงว่าวครับ
โอเคเดี๋ยวดึงอันนั้นเดี๋ยวกูจะเก็บเป็นความลับให้
<laughs> ก็บอกเลยไงแก๊กตาเขไม่เคยดึงว่าวครับถึงถึงแม้จะไม่ได้ดึงศัตรูที่ต้องการแต่อย่างน้อยก็ดึงแต่อย่างน้อยก็ดึงโดนนะครับเอ้ยชนะแล้ว
เอออย่างน้อยกูก็เล่นกับมึงกูใช้ชนะตาวะ
เออเออกูเอออันนี้ยกให้เหลียวที่มาเล่นที่มาแคสเกมกูเนี่ยเออแต่แต่ความดีความชอบต้องยกให้กูเชื่อดิที่ว่าใครได้ เอ็ม วี พี กูดูเลยว่าแก๊กแน่นอนแก๊ก
กูว่ากูว่าแรดกูว่าแรด
ไม่เชื่อครับโมแลนแลนแลนแม่งต่อย
เฮ้ยแจ็คได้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 
Thank you very much I met you อ้าวเฮียแก๊กได้มีมึงไงสัตว์แก๊กได้แก๊กได้แม่มึงอะแก๊กได้แม่มึงอะ
อย่างน้อยได้อันดับที่สามนะ
อันดับที่สามไอ้เหี้ยใครได้อันดับที่สองกูดูก่อน
เป็นไปเพื่อนนะ
ไหนว่าใครใครได้อันดับที่สองใครได้อันดับที่สองใครได้อันดับที่สอง
อย่างน้อยกูก็ได้อันดับท้ายอ่ะ
เรียกผู้ชมได้ยินไหมผู้ชมนะขออีกทีไอ้หลิว
อย่างน้อยกูก็ได้อันดับท้ายแล้ววะ
นี่แหละเหตุผลที่กูที่กูชอบพามึงมาทำคลิป
หลบดิ
ไอ้แม่งทิวทิวด้วยคะแนนกูไปอีกนิดเดียวเองผู้ชมนะเออโอเคก็ช่างไปเถอะผู้ชมนะก็สมควรแก่แล้วขอบคุณที่ขอบคุณมันจะขึ้นเชี่ยเล็กนักหนาเนี่ยขอบคุณไอ้เหลียวกับอมงขอบคุณระวีบองกับอมงอุที่มาแคสเกมกับผมผู้ชมนะสนุกมากผู้ชมนะอืมสนุกมากจริงไม่ได้แคสเกม อาร์ วี นานก็สนุกขึ้นเยอะนะผู้ชมนะ อาร์ วี ถ้าเล่นกับเพื่อนนะผู้ชมนะถ้าเล่นกับเพื่อนที่รู้ใจแต่มึงอะรู้ใจกูเปล่าไอ้หลิวไอ้มองอุดด้วย
อ่ะสำหรับกูรู้อ่ะรู้
รู้เหรอรู้อะไรบ้าง
รู้ว่าทำไม่ได้
หรือว่าทำไม่ถ่ายช่างไม่ได้ผู้ชมนะก็ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำนี้ปิดคลิปพร้อมกันนะ
ครับ
ปิดคลิปพร้อมกันสวัสสวัสดีครับพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
หลอกควายสบายใจจังกันหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควายสวัสดีครับผู้ชมนะ
หลอกวาย